กราบขอบคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายนะคะ
ก็ เป็นเจตนา
ทั้ง
ในการ
ที่จะลืมไม่ได้คือท่าน
มาเจริญกุศลณถิ่นนี้ค่ะ
และท่านเจ้าคุณ
เราทั้งหลายนั้นร่วมกันอนุโมทนากับท่าน
ที่ได้ร่วมกันที่ เป็นส่วนร่วม
ประธานในปฐมกฐิน
มีความตั้งใจที่ว่าจะ
ครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
สอนความตั้งใจของท่านต่อ และก็เพื่อความที่สมบูรณ์มากขึ้นคือประกอบด้วยการเรียงลำดับนะคะและก็การปฏิบัตินะคะและก็จะมีสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นเพื่อเป็นการ เรียกว่าเราได้ทำกุศลต่างๆขึ้นและก็มีส่วนที่ดูแลพระก็จะมีแพทย์แผนไทยนะคะเราจะมาทุกคนมีส่วนที่จะร่วมกันสร้างที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่เป็นที่ทำเลที่ดีมากจะเป็นส่วนที่เราเกื้อกูลผู้คนได้เยอะนะคะแม้กระทั่งผู้คนที่เดินทางมาเที่ยวก็แวะสักนิดหนึ่งทำเหมือนกับวัดอียิปต์ก็ยังที่ ศาลาไม่ใหญ่โตนักก็ได้ก็ศาลาที่มีอยู่ที่ประโยชน์คนรอบควรจะเป็นประโยชน์ผู้คนได้บ้าง นี่คือสิ่งที่เราพึงทำทั้งในระดับ ลึกและกว้างอย่างเห็นประโยชน์ที่สุวรรณภูมิก็เป็นระดับที่ข้าพเจ้ามองในระดับกว้างเพราะคนคือมองเห็นสังเวชนียสถานแต่ถ้าอยู่เราทำนิทรรศการด้วยก็ยังจำผู้คนได้เยอะนะคะในบางแห่งก็เป็นที่
พอแล้ว ไปยืนตรงนั้น
ลึกก็ยังผู้คนน้อยหน่อยแต่ผู้คนเหล่านั้นก็ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใครสะดวกทำลึกก็ทำลึกใครสะดวกทำกว้างก็ทำกว้างแต่ถ้าสะดวกทำทั้งลึกและกว้างก็คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะคะค่ะยินดีกับทุกของ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ชิตังเมชิตังเมชิตังเม
ชิตังเม ชิตังเม
ค่ะ